ใจฟังธรรม ตั้งใจสำรวม สำรวมตา สำรวมใจ การฟังเทศน์ ก็ต้อง ฟังไปด้วย พิจารณาตามไปด้วย การฟังเทศน์ฟังตั้งแต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้แสดงปฐมเทศนามา หลักๆคือให้ละความชั่วให้ทำความดี คือให้เลิกให้ละในสิ่งที่ควรเลิกในสิ่งที่ควรละ พระองค์ทรงสั่งสอนตั้งแต่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ทีนี้การฟังเทศน์ ถ้าเราตั้งใจฟังเนี่ย นำไปประพฤติปฏิบัติ จะทำให้เกิดประโยชน์ เพราะมันมีอานิสงส์ของการฟังเทศน์ฟังธรรม ไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวนะ เราฟังไปแล้วมีอานิสงส์ อานิสงส์ของการฟังเทศน์มันมีอยู่ คือหนึ่ง ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เมื่อได้ฟังธรรมแล้วเมื่อเข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด สามบรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ ห้าจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส ข้อสุดท้าย เมื่อเราฟังเทศน์ฟังธรรมไปแล้ว นำไปประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น จะทำให้เรานั้นผ่องใส เห็นคุณธรรม คุณธรรมคือ ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไว้นั้น เรามาพิจารณา ตาม และนำไปประพฤติปฏิบัติ จิตของเราจะผ่องใส เหมือนอย่างพวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ฟังเทศน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังไปฟังไป การแรกที่พระองค์ทรงแสดง กามสุขาธิการุโยค อัตตกิลมัฏฐานุโยค หนทางเดิน ให้สู่ ความเป็นอริยะคือผู้ประเสริฐ เรียกว่าอริยบุคคลแปด ที่เราสวดไปสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะที่เราสวดไปเมื่อกี้นี่แหละ เรียกว่ามรรคแปดหรือหนทางแปดอย่าง เป็นหนทางให้เราเดินไปสู่ความเป็นอริยะ คือผู้ประเสริฐ เมื่อเราฟังเทศน์ฟังธรรม จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นำมาพิจารณา ไตร่ตรอง หาเหตุหาผล ที่ท่านแสดงไปนั้น เราจะรู้จัก ความหมายของพระธรรมเทศนานั้น เช่นพระพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก่อนที่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระองค์แสดงธรรมเทศนาอีกกันหนึ่ง เรียกว่าอนัตตลักขณสูตร เกี่ยวกับรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปคือสภาวะที่ตั้งอยู่ จากดินน้ำไฟลมหรือธาตุสี่ตั้งเป็นรูป เวทนาคือการเสวยอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้าง สัญญาคือความรู้ สังขารสภาพอันปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้สึก ที่เรียกว่าปัญจขันธ์หรือว่าเบญจขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างแปรตามสภาพของกาลเวลา อย่างเป็นต้นธาตุสี่ของเรา รูปร่างของเรา เราเกิดมาก็ยังเป็นเด็ก หลายปีก็เป็นหนุ่มเป็นสาว หลายปีต่อมาก็เป็นคนแก่คนเฒ่า เนี่ย ความเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง มันแปรสภาพตามกาลตามเวลา เราจะไปยึด ในสิ่งเหล่านี้ อันเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ ธาตุสี่มันเกิดมาจาก สภาวะ ของการ ก่อตั้ง โดยเฉพาะธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม มันเกิดขึ้นมาโดยกรรม ธาตุดินนั้นคืออะไร ผมขนเล็บหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่เรียกว่าธาตุดินทั้งนั้น ธาตุน้ำคือน้ำลาย น้ำมูก น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเสลด อันนี้ก็เรียกว่าธาตุน้ำ ธาตุไฟ กายที่ยังไฟให้อบอุ่น ยังกายให้ทรุดโทรม ยังกายให้กระวนกระวาย เผาอาหาร ให้มันย่อย เรากินอาหารเข้าไปต้องมีธาตุไฟนะ มันย่อยได้ ธาตุลม ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดตามตัว ลมหายใจ อันนี้เราเรียกว่า สภาวะธาตุอันนี้แหละ มันจะแปรตามกาลตามเวลา เพราะความเกิด แก่เจ็บตายตัวนี้แหละ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นทุกข์ สังขารร่างกายต่างๆ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัว พอนานๆก็โดนไปเผา ทุกสิ่งทุกอย่างหายไป สรีระสังขารร่างกายของเรามันตั้งอยู่ ชั่วกาลเวลาแค่นั้น บางคนก็อายุ น้อย บางคนก็อายุปานกลาง บางคนอายุ มาก แล้วแต่ กรรมบันดาล นี่แหละท่านจึงว่าการฟังเทศน์เรามาพิจารณาตาม อย่างพวกปัญจวัคคีย์ทั้งหลายพิจารณาตามนี่แหละ พระพุทธเจ้าแสดงเรื่องขันธ์นั่นแหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พระพุทธเจ้าก็ยังถามว่าทุกข์เป็นเที่ยง เป็นทุกข์ทุกขังภันเตที่เราสวดอนัตตลักขณสูตร ยัมปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังภันเต ยัมปัญญาที่ยังโลกังวิปริณามัตตมังคลานุปันปฏิตุง เป็นของวิปริต นี่ พวกทาสเหล่านี้นะ มันไม่ได้ตั้งอยู่ได้นานนะ แต่เรามาพิจารณาตาม เนี่ยเพราะฉะนั้นการฟังเทศน์ เราจะฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ท่านสอน มีหลักเกณฑ์หลักธรรม เอาข้อวัดปฏิบัติธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดงทุกองค์ แต่ที่เราไปฟังเทศน์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราไปฟังแต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละท่าน ท่านก็แสดง ไปตาม เหตุการณ์มันเกิดขึ้น อย่างงานศพ ท่านก็เทศน์เรื่องการแก่เจ็บตาย ถ้าเป็นงานศพ ถ้าเป็นงานมงคล ท่านก็บอกให้สร้าง ทานามัยให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา นี่ ถ้าเป็นงานบุญงานกุศล ถ้าเป็นงานกฐินท่านก็บอกอานิสงส์กฐิน เทศในงานบวช บวชพระบวช บุกุลบุตรเรานี่แหละมาบวชเป็นภิกษุเป็นพระในทางพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ก็เทศอานิสงส์ของการบวช คือมีเหตุเทศตามเหตุตามปัจจัย ในงาน ทุกงานสรุปรวมกันอยู่ที่บุญกุศลคุณงามความดีบารมี เพราะฉะนั้นเรามาวัด ทุกวันธรรมสวนะเนี่ย เรามากราบ ไหว้ เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณทุกวันทุกวัน เป็นมงคลเป็นกุศลให้แก่ตนเอง ไม่มีข้อใดที่จะเลิศไปกว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณพระสงฆ์ เราหมั่นเจริญ ทั้งเช้าทั้งเย็น ตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ไหว้พระซะก่อน ก่อนนอนแล้วก็ไหว้พระซะก่อนนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซะก่อน จิตของเราก็เป็นกุศลเป็นมงคล จะทำให้เรานั้นมองพระพุทธศาสนาดีขึ้น เพราะพระพุทธศาสนาหรือว่าธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์นั้น อยู่ที่ตัวเรา คนไหน นำข้อวัดปฏิบัติธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์ไปปฏิบัติแล้ว บุคคลคนนั้น จะเห็น ธรรมเห็นวินัยเห็นคำสั่งสอนของพระองค์ ถ้าบุคคลใด ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว สักแต่ว่าฟัง ไม่นำไปประพฤติปฏิบัติ มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ มันก็ไม่มีอานิสงส์ อย่างที่กล่าวมานั้น เพราะการฟังเทศน์ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง บางทีครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านก็เทศน์มีนิทานประกอบ ยกสาร ชาดกขึ้นมา แต่ละที่แต่ละกัน บางคนก็จำมาแต่นิทานนั่นแหละ ส่วนหลักธรรมคำสั่งสอนที่ท่านแสดงท่านพูดไปนั้นอาจจะลืม แต่ที่จริงนั้นสาธกยก ชาดกขึ้นมาประกอบอย่างนั้น เพื่อเป็นเครื่องให้มันสอดคล้องกันกับพระธรรมเทศนาที่ท่านแสดงไว้นั้น ธรรมอันใด ที่เรานำประพฤติปฏิบัติไปแล้วจะย่อมได้รับอานิสงส์อันนั้นแหละ คือได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสิ่งใดที่เคยฟังแล้วทีนี้ แต่ไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจชัดเมื่อเราฟังอีกครั้งที่สองจะต้องเข้าใจชัดอันยกตัวอย่างอย่างพระ อย่างยสกุลบุตร อันนี้ข้อที่สอง พระองค์ทรงแสดงแก่ยสกุลบุตร ด้วย อนุปุพพิกถาห้าและอริยสัจสี่ อันนี้เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะอันนี้ แต่ว่าจะจำได้หรือไม่ได้นั้นก็อยู่ที่ตัวเรานะ อนุปุพพิกถาห้าคือทานกถา กล่าวถึงทานศีลกถากล่าวถึงศีล กามาทินวกถากล่าวถึงโทษแห่งกาม อานิสังสกถากล่าวถึงอานิสงส์แห่งการออกจากกาม อนุปุพพิกถาห้า อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่พระพุทธเจ้าแสดงยสกุลบุตร ตอนที่ยสกุลบุตรออกจาก บ้านจากเมืองตอนเช้ามืด ตื่นขึ้นมาพ่อไม่มองไม่เห็นลูกชายตามเข้าไปสู่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันไปเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมข้อเดียวกันนะ อนุปุพพิกถาอริยสัจสี่ ยสกุลบุตรก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะฟังพระธรรมเทศน์รอบสอง พิจารณาตามอีกครั้งที่สองได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในขณะเป็นฆราวาส ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสิ่งใดที่เคยฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ บรรเทาความสงสัยเสียได้ คือธรรมะบางสิ่งบางอย่างเราสงสัยในข้อวัดปฏิบัติ เมื่อเราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์เทศน์เรื่องว่าการให้ทาน ของที่จะให้ทานนั้นเป็นของที่บริสุทธิ์ เราไม่ได้ลักเขามา เราไม่ได้โจรเขามา ไม่ได้กล่าวถูกเขามาไม่ได้ยักยอกเขามา เราได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ยกตัวอย่างให้ฟัง เมื่อเห็นว่าของที่บริสุทธิ์นั้นที่เรามาทานมาบริจาค ได้อานิสงส์มาก เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ฟังเทศน์บ่อยๆเราจะมาพิจารณา ตามหลักธรรมคำสั่งสอน ของพระธรรมเทศนานั้น ย่อมเข้าใจสิ่งที่ ยังไม่ชัดก็จะเข้าใจชัดเจน บรรเทาความสงสัยเสียได้ เมื่อเรารู้จักเราบรรเทาความสงสัยแล้วก็ทำ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติก็ทำความเห็นให้ถูกต้อง ตามทำนองคองธรรมในทางพุทธศาสนา เราไม่ได้ยึดนอกรีดนอกรอย เพราะคนเรานั้น เพราะเราเป็น สัตว์สังคม มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเราอยู่เป็นกลุ่มเป็นพวกเป็นหมู่ เราจะอยู่ด้วยตนเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเกิดขึ้นมา เกิดเป็นมนุษย์โดยเฉพาะที่เราเกิดเป็นคนขึ้นมา แล้วก็มีพ่อมีแม่มีปู่มีย่า มีญาติพี่น้อง นี่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่เป็นคณะ ในบ้านในช่องของเรา พอเราลืมตาขึ้นมาก็เห็นพ่อเห็นแม่เห็นญาติพี่น้อง อันนี้เรียกว่าเป็นสัตว์สังคม คือเราไม่ได้เกิด เหมือนอย่างสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานบางกลุ่มบางพวก อย่างเช่นพวกเต่า หรือสัตว์เลื้อยคลาน พวกงูพวกจระเข้ อันนี้ หลังจากออกไข่แล้วก็ปล่อยตามสภาวะของชีวิตของสัตว์ เพราะเราเป็นสัตว์ที่ สังคมยอมรับ เรียกว่าคนหรือมนุษย์ มนุษย์แปลว่าผู้ประเสริฐเป็นผู้ทำความดี คำว่าคนตัวนี้แปลว่าผู้กังวลนะ คนเราคนตัวนี้แปลว่าผู้กังวล เพราะกังวลในสิ่งที่เราได้ รู้ได้เห็นได้สัมผัส สังเกตคนเราเนี่ยเมื่อมีอายุ สมมติเราเรียนจบมาแล้วทำการทำงานเนี่ย กังวลอยู่ในการงานของเรา เพราะฉะนั้นคนนั้นจะว่าเป็นคนที่ความหมายก็คือกังวล วุ่นวาย เพราะฉะนั้นมนุษย์ อีกความหมายหนึ่งแปลว่าผู้ประเสริฐ ผู้เห็นภัยนะ ผู้รู้ผู้ติดตามผู้ประพฤติปฏิบัติตาม เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ อย่างพระอริยะ คือผู้ประเสริฐ ไม่ว่าเป็นฆราวาส ไม่ว่าเป็นพระเป็นเณร ถ้าเราทำจิตให้เบิกบานจิตให้ผ่องใส จิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ ไม่ถือมั่นอุปาทาน นี่เพราะฉะนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรม เมื่อเราฟังไปแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ย่อมได้อานิสงส์ดังกล่าวมานั้น นี่แหละเพราะฉะนั้นเรามาฟัง มาวัด มาปฏิบัติ กายปฏิบัติวาจาปฏิบัติใจ สำรวมกายวาจาใจให้สงบให้ระงับ จากบาปและอกุศลกรรมต่างๆเรามาฝึกมาหัดมาปฏิบัติ ทุกวันทุกเวลา ขอให้เรามีโอกาส จิตของเราก็จะ ใช้ปัญญาตัวนี้พิจารณาตาม จากนั้นคำว่าทาน ศีล ภาวนา ปัญญาวิมุตติ วิมุตติคือความหลุดพ้น เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาตามนะ พระสงฆ์สาวก ในครั้งพุทธกาลมันก็อาศัยปัญญาพิจารณา ตามหลักธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เมื่อพิจารณาใช้ปัญญาพิจารณาตามนั้น จิตตัวนี้ก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ไม่ถือมั่นอุปาทาน เพราะฉะนั้นมันสอดคล้องกันทั้งหมดคำว่าทานศีลภาวนาปัญญาวิมุตติ เราพยายาม ประพฤติปฏิบัติให้ได้ มันจะเป็นหนทาง ให้เรารู้ความจริงในทางพุทธศาสนา เดินให้มันถูกทาง คำว่าเดินให้ถูกทางเรามีธรรมะ คำสั่งสอนข้อวัดปฏิบัติ เรานำข้อวัดปฏิบัติประพฤติปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ดีอยู่ที่วัดก็ดี เป็นหนทางให้เกิดสุข เป็นหนทางที่ ประเสริฐ ถ้าเรานำข้อวัดปฏิบัติของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติแล้ว เราจะพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งมวลมันเกิดขึ้นได้ทุกกาลทุกเวลา แต่เมื่อเราทำดีแล้ว ภัยต่างๆมันก็จะ เราจะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ ก็เพราะเราทำดี ประพฤติดีปฏิบัติดีทางกายทางวาจาทางใจ นี่แหละข้อวัดปฏิบัติ ในวันนี้ จึงเป็นวันพระเป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 9 เป็นวันที่พระพุทธพระสงฆ์สาวก ได้ทำปาฏิโมกข์ วันนี้การลงปาฏิโมกข์ของพระสงฆ์ ที่วัดศรีจำปาชนบท 90 กว่ารูป เพราะฉะนั้น ในวันธรรมสวนะหนึ่งๆวันพระหนึ่งๆจะมีความหมาย สำหรับเราที่เป็นชาวพุทธ เราน้อมจิตน้อมใจเข้าสู่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ในส่วนที่เขาไม่ ประพฤติปฏิบัตินั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะพระพุทธเจ้าสอน ถ้าฟังคำสั่งสอนโปรดเวไนยสัตว์นั้น ไม่ได้บังคับ เมื่อบุคคลใด ชุมชนใด ได้ฟังนำประพฤติปฏิบัติแล้ว ได้รู้จริงเห็นจริงแล้ว บุคคลนั้นจะถือว่า เป็นผู้เห็นธรรมเห็นวินัยเห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเขานำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องถูกตรงตาม ที่เขานำประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงต่อหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตรงต่อหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นั้น จะทำให้เราเห็นธรรมเห็นวินัยเห็นมรรคผลนิพพานง่ายขึ้น ถ้าเราไม่ประมาท ขอให้พากันยึดหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้ และนำไปประพฤติปฏิบัติ ทั้งในบ้านก็ดีในวัดก็ดี ในที่ลับในที่แจ้ง เราอยู่คนเดียวก็ทำสมาธิทำจิตตภาวนา เมื่อมีเวลาสร้างบุญสร้างกุศลโดยเฉพาะ การพัฒนาทางจิต ถือว่า เราฝึกจิตตัวนี้แหละ ให้รู้หนทางแก่การ พ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย แม้แต่หลวงพ่อวิริยังท่านก็ยังเน้นหนักในเรื่อง บำเพ็ญหรือว่าภาวนาเรื่องจิต องค์หลวงพ่อวิริยังท่านมี สถานที่สอน จิตตภาวนาเนี่ย หลายแห่งทั่วประเทศ ก็เพราะหลวงพ่อท่านอยากจะให้พวกเราเนี่ย ฝึกจิตให้มากๆเราจะรู้จักความจริง ของความเป็นมนุษย์ ความเกิดแก่เจ็บตายของเราเนี่ยแหละ หลวงพ่อท่าน ห่วงท่านสงสาร ลูกศิษย์ลูกหา ผู้ยังมืดมัว ลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในโลกมนุษย์ อยากจะให้หลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ก็ใช้ฝึกจิต เราจะได้ฝึก หัดปฏิบัติ จิตให้เห็นทำนองครองธรรมให้ถูกต้อง ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงจะ เป็นผู้รักษาพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนต่อไป อันนี้เราเป็นหัวข้อธรรมะของวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่มาในวันนี้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรม นำไปประพฤติปฏิบัติ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าทุกท่านเทอญ
สาธุ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวันตันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจัง วุฒาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ